บรรยากาศวันนี้ก็ดี ครูภวานีมานี่สิ ดูสิใครเขาจับเขาสอนให้ครูแต่งตัวอย่างนี้มาสอนนักเรียน
ไม่ได้
ผมเผ้าก็พรุงพรัง
ถูกต้อง
ชุดนี้เกะกะทุ่มท่ามมาก
ถูกต้อง
สร้อยคอใส่มาทำไมคะ ตายแล้วตาหูอีฉันคิดว่าหูละหู ไม่ฉันจะบอกนะคะครูภวานีคุณลองดูตัวอย่างกฎระเบียบของโรงเรียนเราที่ตั้งขึ้นมาว่าเขาสอนเด็กอย่างไรคุณดูครูผวาเขานี่
ถูกต้อง ถูกต้อง นี่ ต้องแต่งตัวแบบนี้นักเรียนถึงจะเชื่อถือ
พร้อมสอนเลยเข้าใจไหมคะ
ขอโทษนะคะ คุณครูทั้งสองท่าน
ว้าย
แต่ถ้าเกิดจะให้ดิฉันแต่งตัวแบบนี้ ดิฉันขอแต่งตัวที่ดิฉันใส่แบบนี้ค่ะ
เห็นไหม
ครูภวานีแรงค่ะ
ครูภวานีแรงนะ
นี่ผอ.นะคะ และนี่ก็ห้องธุรการ
ถูกต้องเขาเซ็นเงินเดือนให้ครูนะคะ คุณครูต้องรักเคารพผอ.
ถ้างั้นคุณครูก็มาเจอกันแล้วกันค่ะเพราะว่าดิฉันเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีเดรสโค้ดให้ทางโรงเรียนของเราด้วยนะคะ
ถูกต้อง
โอ้ my god
เป็นธีมอะไรดี
ธีมฮาโลวีนค่ะ ท่านผอ.
อย่าลืมไปหาชุดนะคะครูภวานีแน่นอนเมืองราชบุรีต้องลุกเป็นไฟ
ใช่ อย่าลืมค่ะ ถูกต้อง
พรุ่งนี้
ครูภวานีอย่าลืมนะคะ
เจอกันค่ะเมืองแก้ว ทุกวันพุธพฤหัสเวลา 20:40 ช่องกด3กด35แล้ว
ครูผวาคะ